พี่น้ำมนต์ค่ะธีรนัยน์ ณ หนองคายเล่นเป็นบัวซึ่งเป็นแม่ของพันภพพันภพเป็นใครเป็นพระเอกของเรื่องค่ะ ภพ ไปกับแม่นะ
ไปบ้านตา ไปตามหาเมล็ดพันธุ์มหัศจรรย์อะไรของแม่เหรอ
เป็นผู้หญิงที่ต้องต้องบอกว่าค่อนข้างแกร่งนิดนึงเพราะว่าเขาก็เลี้ยงลูกชายมาคนเดียวนะคะจนเติบโตมา บัวเนี่ยก็อยู่อยู่มาได้ก็คงด้วยลูกชายเนี่ยแหละ แล้วก็มีสิ่งที่เป็นคอนฟลิกต์ในชีวิตเขาก็คือเขาไม่ได้รักษาสัญญาที่ทำไว้กับเพื่อน ตอนเด็กซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ทำให้เขาแอบอ่อนไหวจริงๆแล้วถ้าไม่มีบัว พันภพเนี่ย ก็คงไม่กลับไปบุรีรัมย์ นี่ก็ต้องขอบคุณมากนี่เป็นครั้งแรกที่ที่ได้มาบุรีรัมย์ก็เพราะว่าหนังเรื่องนี้พอเมื่ออ่านบทเราก็บอกโอ้ดีจังเลยบทเรื่องนี้ดีมันให้ความรู้แล้วก็ มันชวนให้คนคิดตอกย้ำไปว่าเออไอชีวิตสิ่งที่ที่หลายๆคนวิ่งตามหาแบบอย่างในเมืองวิชีวิตในเมืองความเจริญความประสบความสำเร็จมันไม่เหมือนกันกับคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมอีกอีกอีกที่หนึ่งความสำเร็จตีความกันคนละเรื่อง อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่พี่ประทับใจที่ได้มีส่วนมาเป็นส่วนหนึ่งของของเรื่องนี้นะคะ เป็นซีนที่เด็กสองคนสัญญากันที่ใต้ต้นยางนา อันนั้นเป็นซีนที่พี่ดูพี่ต้องใช้ในการบิวอารมณ์ในซีนร้องไห้อันนี้เป็นตัวที่แบบช่วยไว้เยอะในหลายๆตอนที่จะต้องต้องเข้าบท ซีนนั้นเป็นซีนที่แบบ เรียกน้ำตาได้ดีมากเพราะว่ามันเป็นคำสัญญาแล้ว พอพี่ก็พี่ก็จะเทคจากซีนนี้ว่าตอนที่เด็กๆพูดบอกว่าสัญญานะแล้วก็จะเก็บกิฟต์อันเนี้ยไว้เสมออันนี้ก็เป็นเป็นซีนที่พี่ประทับใจมากแม้ว่าไม่ได้เล่นเองแต่ว่าน้องมามิกับน้องนาเดียก็เป็นตัวแทนพี่กับพี่ปานที่ที่ที่เป็นบัวกับกล้วยได้ดีมากแล้วช่วยส่งอารมณ์ได้ดีแล้วต้องบอกเลยว่าภาพในซีนนั้นสวยมากข้อสำคัญใช้เวลานานมากทำไมถึงพูดถึงขนาดนี้เพราะว่านั่งรอนานมากแต่ยอมเพราะว่าเป็นซีนที่ช่วยชีวิตพี่ไปเยอะมาก จริงๆแล้วที่ที่ชอบเนี่ยก็คือชอบบัวกับกล้วยคู่เด็ก ที่ชอบเนี่ยเพราะว่า <laughs> ชอบการ casting ออกมาแล้วอุ้ยตายแล้วพอกล้วยเด็กเดินมาเนี่ยโอ้เหมือนปานมากเออแล้วก็มาทราบอีกทีว่าตอนเอามามิมายืนมายืนคู่คู่กับนาเดียก็บอกอุ้ยตายแล้วเหมือนย่อสัดส่วนมาจากพี่น้ำมนต์กับพี่ปาน <laughs> ก็เนี่ยพี่ชอบตัวละครสองตัวนี้ของเด็กเนี่ยค่ะ ต้องบอกเลยว่ากองนี้น่ารักค่ะ ทุกๆคนแบบว่าแบบให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ จะบอกว่าไม่เยอะอะ ไม่เยอะแล้วก็คุยต่อรองได้แบบถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรก็ช่วยเหลือกันได้หมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้ดี แล้วพี่ก็ดีใจนะพี่ได้เจอแบบพวกน้องๆนักแสดงทุกคนอย่างเงี้ยเสียงตลกดีค่ะเสียงน่ารักแล้วก็คือเขาให้เขาเป็นคนที่มีความแบบให้ให้ความเป็นกันเองกับผู้คนรอบข้างอันนี้น่ารักมากแล้วก็สำคัญคือยังมี กาลเทศะแล้วก็มีมารยาทกับผู้สูงอายุกว่า <laughs> อย่างน้องจ๊ะจ๋าโอ้ตายแล้วพี่ก็พี่ก็ปลื้มเขานะเพราะพี่ก็ดูเขาในพรหมลิขิตพี่ก็ว่าเล่นเก่งจังเลยแล้วต้องบอกเลยตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกก็ยังไม่ได้เห็นเขาเล่นเรื่องพรหมลิขิตแต่พี่ประทับใจตอนเขาอ่าน อ่านบทแล้วพี่บอกทำไมน้องคนนี้เขาแค่ขนาดอ่านเขาก็ดูมีความเป็นธรรมชาติลื่นไหลดีมากโอปานี่สนิทกันอ่ะก็เล่นกันมามาเจอกันมาสักพักก็เล่นเถียงกันมันเหมือนเหมือนจะทะเลาะกันจริงๆอะค่ะคล้ายๆอย่างนั้นอะแต่ไม่ไม่เคยโกรธกัน ปันปันก็ตลกค่ะ เราคุยกันได้หมดน่ารักทุกคนน่ารักกันหมดคือมันเหมือนกับมันเชื่อมโยงกันพี่รู้จักกับปานปานปานไปสนิทกับโออย่างเงี้ยโออนุชิตเนี่ยไม่เคยเจอแบบเล่นด้วยกันเลยอะไรเงี้ยเพิ่งมาเจอตัวจริงแล้วบอกอุ้ยตายแล้วโหก็เพิ่งเจอก็แซวกันได้ขนาดนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเสียดายอย่างเดียวอย่างลูกหว้าเงี้ยสนิทกันมากเรามีไลน์กรุ๊ปคุยกันนะแต่เราไม่เจอกันค่ะ หนังเรื่องนี้คนดูจะได้อะไรคิดว่าครบ ทุกอย่างเลยนะคะหนึ่งความรู้ สองความสนุกในการชม แล้วก็คุณอาจจะได้ ได้แชร์ประสบการณ์ได้คิดได้ได้ทบทวนว่าสิ่งที่ทำอยู่ มันสมควรแล้วหรือยังหรือมีอะไรที่เราสามารถแก้ไข ทำให้มันได้ดีขึ้น อันนี้คิดว่าเรื่องนี้หนังเรื่องนี้มันสอนในหลายๆหลายๆมุมมองนะคะได้หลายวัยด้วยนะเพราะว่าในเรื่องนี้ก็มีนักแสดง ตั้งแต่อายุน้อยจน อายุมาก <laughs> นะคะพี่อยากให้เหลือเกินว่าอยากให้เรื่องนี้ได้เผยแพร่ไปสู่หลายๆที่ให้หลายๆคนได้ดูว่าพี่มั่นใจว่ามันจะเป็นหนังที่ดี